เอ๋มาเลยเอ๋
ครับ พูดถึงภาพยนตร์หน่อยครับวันนี้ถ่ายตอนแรกเลยครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ตื่นเต้นครับ
เออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ Endpresso นะคะปณิธานหวานน้อยนะคะ อย่างที่เราได้พูดบนเวทีแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ มาดูพวกเราด้วยนะคะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ ตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรื่องราวก็จะเป็นหนังรักนะคะ ของคนที่ไม่อยากมีความรักนะคะ ก็คือมีรูปแบบของเอ่อความเป็นหนังรักอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทางพ่อเพชร spoil ให้นิดนึงค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่หนังรักแบบทั่วๆไปนะครับ หนังรักเรื่องนี้มีอะไรบอกคุณอยู่ข้างในเยอะมากนะครับ อยากให้ไปลองดูว่าคุณจะเจอรสชาติความรักของคุณแบบไหน และจะเลือกใช้รสชาติไหนกับชีวิตครับ ใช่ปะจ๊ะ
ค่ะ นายของเรื่อง
เรื่องแรกเป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้างจ๊ะ
เรื่องแรก
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณเอ่อพี่โบ ขอบคุณพี่เพชร ขอบคุณพี่นีโน่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนค่ะที่ให้โอกาสมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ขอบคุณประสบการณ์ดีๆครั้งนี้ค่ะ
ก็ ไม่จริงครับก็ก็ดีใจมากเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบทำงานง่ายมากก็คุยกันแล้วก็แบบเหมือนน้องแบบเป็นคนง่ายๆครับผมก็ก็เหมือนทำงานกันง่ายแล้วก็ทั้งทีมงานทั้งพี่เพชรแล้วก็พี่โบพี่โน่คือแบบทุกคนเป็นกันเองหมดเลยทุกอย่างก็เลยแบบเวลาทำงานก็เลยราบรื่นเลย ดี
เป็นป่าดันไหมคะ
ไม่มาไม่ไม่หรอกจริงๆคือทุกคนก็คือแบบทำงานในในส่วนของตัวเองให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนก็แบบเรียกว่าเตรียมตัวมาดีครับผมว่าอย่างน้อยก็คือทำการบ้านมาเยอะด้วยเหมือนกัน
มีอะไรก็ช่วยกันมีอะไรก็ช่วยกันแนะนำกันพี่นิวก็แนะนำน้องหลายอย่างเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ครับใช่ เออ
ขอบคุณมากครับใช่
มาถ่ายทำมันยังไงได้ได้ค่ะ
ก็ก็สำหรับนิวก็รู้สึกว่าก็ ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เราแบบตั้งใจทำมากับพี่ๆเขานะครับก็รู้สึกว่าอีกนิดเดียวแล้วเราจะได้ดูดูกันแล้วพี่ๆเขาอาจจะแบบไปตัดต่ออะไรกันมาอาจจะแบบดูหลายทีแล้วแต่ว่าส่วนส่วนผมเองกับน้องอาจจะยังไม่ได้ดูไม่เคยเห็นนี้ครับก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าว่าพอขึ้นในในในหน้าจอเป็นในโรงภาพยนตร์เนี่ยเราจะแบบ
ตั้งแต่ตั้งไว้แค่ไหนคะ
คาดหวังไหมคือจริงๆนิวรู้สึกว่าเวลาที่นิวทำงานทุกอย่างนิวรู้สึกว่าถ้าเกิดนิวอ่ะชอบเรื่องนี้แล้วอ่ะนิวรู้สึกว่าเออมันมันมันเหมือนเรื่องนี้มันให้อะไรกับคนดูแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมัน success สำหรับผมก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรมากกว่านี้ครับผมแค่รู้สึกว่าคนดูแบบได้รับอะไรกลับไปผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้วครับ
มันอยู่จุดที่เราไม่ต้องหวังกันแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่มีความสุขแล้ว
ใช่
นั่นเอง
ค่ะ ก็หนู
คาดหวัง
คาดหวังยังไงเออ
คาดหวังไหมครับเรื่องแรกเป็นไงบ้าง
ก็จะคล้ายๆพี่ๆเลยค่ะ ก็แค่แบบ รู้สึกแบบอยากให้หนังเรื่องนี้นะคะ แบบมอบมุมมองความรักในหลาย ๆ รูปแบบให้กับทุกคนที่ดูค่ะ และหวังว่าหลังจากที่ทุกคนดูทุกคนจะ happy ค่ะ
บทบาทของเราท้าทาย
ก็เป็นการแสดงเรื่องแรกค่ะ ก็หนูอาจจะแบบว่า เวลาเข้ากล้องอาจจะยังแบบ ไม่รู้ อาจเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อาจจะแบบ
มุมกล้อง
มุมกล้องจังหวะ
อ่ามุมกล้องค่ะจังหวะอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแบบยังไม่แม่นก็พี่ๆทุกคนในกองก็จะช่วยดูอะไรเงี้ยค่ะ
คุณโบคุณโบเอ่ออยากจะ เรื่องแรกของค่ายอะค่ะ
อะไรนะคะ
เรื่องแรกของค่ายครับ
หนังเรื่องแรกของค่ายมีอะไรอยากฝาก
อยากพูดไหม
อ๋อก็หนังเรื่องแรกของค่ายนะคะโบเองก็ต้องบอกว่าทั้งโบและทีมงานดราก้อนฟิล์มนะคะตั้งใจมากๆเลยนะคะอยากจะฝากดราก้อนฟิล์มและหนังเรื่องนี้นะคะไว้กับทุกคนด้วยโบเชื่อว่าหนังเรื่องนี้ค่ะเป็นกลิ่นอายของความอบอุ่นความรักนะคะแล้วเราก็ทำด้วยใจรักค่ะก็คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้นะคะจะสร้างความสุขให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
เห็นไหม ดีค่ะ
ฝากนะฝากฝากหนัง
ฝากฝากฝากทิ้งท้ายหน่อย
ฝากหนังครับฝาก
ครับก็
ค่ะฝากข้อฝากหน่อย
สุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เจ็ดพฤศจิกายนนี่วันแรกนะครับแล้วเราอยากให้ทุกท่านไปดูกันทุกๆวันนะครับบอกต่อกันทุกๆเวลานะครับเพื่อเราจะทุกๆคนจะมีกำลังใจทำหนังดีๆได้ทุกๆเรื่องครับ
แล้วก็ลมหนาวมาแล้วนะคะหนังเรามากับลมหนาวค่ะความรักคู่กับลมหนาวอบโอบกอดนะคะก็ฝากด้วยค่ะ
ครับแล้วก็พี่โน่ฝากก่อนนะ
ฝากนะครับยังไงก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่มีโอกาสพ่อลูกได้กำกับด้วยกันทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับรอดตายมาได้ก็แบบว่าสุดๆแล้วอยากจะฝากฝากทุกคนด้วยเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มี
อืม
แม่เหล็กหรือจุดแข็งอะไรที่รุนแรงแต่ที่แน่ๆเรามีความแปลกใหม่เรามีความแตกต่างเรามีความสดเรามีความจริงใจอยู่ครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ก็ทั้งหมดเป็นจุดขายทั้งหมดนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึงที่รู้สึกว่าดีมากก็คือภาพบรรยากาศในภาพนี้นะครับคือเป็นถ่ายที่เชียงรายแล้วก็ราชบุรีแล้วก็กรุงเทพนะครับก็รู้สึกว่าแต่ละที่คือก็เป็นที่ unseen Thailand ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากเหมือนแบบพอไปดูปุ๊บอาจจะแบบเฮ้ยอยากไปเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมาลองแบบดูบรรยากาศกันก็ได้นะครับผม
อ๋อ ใช่พูดถูกส่งเสริมความเป็นไทยส่งเสริมด้วย
ส่งเสริมด้วยครับก็เรื่องนี้
ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เรื่องนี้การันตีผู้กำกับมือทองอยู่แล้วด้วยนะครับผมนี่
ใช่ ครับแล้วก็นักแสดงด้วยฮะ
ฮะมือดำแล้วฮะ
อ่าครับ
นักแสดงด้วยครับ
เพื่อนฝั่ง
นะครับงั้นฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
Endpresso นะครับ
ปณิธานหวานน้อยครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เพื่อนฝั่งไหน
หนูก็ฝากด้วยนะคะ Endpresso ปณิธานหวานน้อยค่ะ หวังว่ามุมมองความรักในเรื่องเนี่ยจะมอบเอ่ออะไรบางอย่างเล็กๆ น้อยๆ ให้กับทุกคนที่ดูค่ะ
เขาอยากเห็นที่เมเบิลกรี๊ดในหนังอะอยากได้เสียงขนาดนั้นอะสมมติหนังดังขึ้นมาจะอยากกรี๊ดยังไงครับ
ไม่แตกเปล่า
เพราะหนูจะกินให้สองเท่าเลยค่ะสอง
เดี๋ยวมันพีคนะ
สองเท่าเลยนะ
เท่าของในหนังเลย
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อีกนิดนึงค่ะ